ยังอยู่ที่ความช่วยเหลือนะครับแต่ข่าวนี้ทำให้หลายคนกังวลใจครับหลังจากที่ชาวเชียงใหม่เข้าใจดีเอาของไปใส่ในตู้ปันสุขจะมาให้กับคนที่เจอกับผลกระทบของโควิด สิบเก้า แต่ปรากฏภาพของประชาชนจำนวนมากที่แห่กรูกันเข้าไปจะไปเอาของ แน่นครับเรียกว่าไม่มีการเว้นระยะห่างเลยจนทำให้หลายคนกลัวว่านี่จะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ไปดูภาพเหตุการณ์ครับ ทันทีที่มีคนเอาของมาเติมในตู้ปันสุขที่บริเวณลานข่วงประตูท่าแพ อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับก็มีผู้คนจำนวนมากทั้งคนไร้บ้านและคนตกงานกรูกันเข้าไปแบบนี้ครับเพื่อไปหยิบอาหารที่ผู้ใจบุญเอามาบริจาคให้ นายอัศนีปุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่บอกว่าทางเทศบาลมาช่วยจัดระเบียบการแจกจ่ายอาหารเพื่อไม่ให้ประชาชนเบียดเสียดกันมากจนเกินไปแล้วเพราะว่าเสี่ยงต่อการระบาดของโควิดแต่ก็ยังปรากฏภาพดังกล่าวอยู่ไปฟังเสียงครับ
นครเชียงใหม่นะครับได้ได้รับเรื่องแจ้งแจ้งเข้าไปว่ามีการแจกสิ่งของแจกอาหารอยู่ที่ลานท่าแพนะครับทางเทศบาลเองก็ได้จัดคนเข้าเข้ามาช่วยในเรื่องของการใส่ใส่ใส่หน้ากากการล้างการล้างมือทำความสะอาดการเว้นช่องว่างนะครับแล้วตอนนี้เองก็จะดำเนินการว่าคาดว่าจะมีการย้ายย้ายย้ายจุดแจกไปในจุดที่สามารถคัดกรองคนได้นะครับ
นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ยังบอกด้วยนะครับว่าหลังจากนี้จะไม่ให้แจกของที่ประตูท่าแพอีกเพราะว่าเป็นพื้นที่กว้างไม่สามารถควบคุมและคัดกรองคนที่จะมารวมตัวกันเกินห้าสิบคนได้ จึงจะเปลี่ยนสถานที่จุดบริจาคสิ่งของไปใช้พื้นที่โรงยิมฟุตซอลสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่แทนนะครับ ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ยังคงพุ่งสูงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน รายเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้ววันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ ราย หายป่วยกลับบ้าน เจ็ดพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ราย วันนี้ไทยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ราย รวมเสียชีวิตสะสม สามพันเก้าร้อยสามสิบ รายแล้วครับ